เสือเมตตาเดินทางมา พุทธาภิเษกให้ลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อเสือบอกว่า ก็ไม่รู้นะโยมนะแต่ว่า ไม่ได้นิมนต์ด้วยตัวเองและหลวงพ่อเสือก็ไม่ได้รู้ด้วยนะครับ ฎีกาเพิ่งถึงเมื่อวานนะผมส่งไป หลวงพ่อเสือก็เมตตาเดินทาง มานั่งปกอธิษฐานจิตให้นะครับอันนี้ก็ พูดได้เต็มปากนะว่าลูกศิษย์ตัวจริงนะครับเสียงจริง โยมนั่งอยู่กับที่ไม่ต้องมาหาหลวงพ่อนะโยมนั่งอยู่กับที่นะ นั่งอยู่กับที่นะครับนั่งอยู่กับที่นะครับหลวงพ่อนิมนต์
โยมให้ความร่วมมือด้วยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวโยมเสริมนิมนต์หลวงพ่อมาพรมน้ำมนต์ที่ประธานด้วยนะครับ
พันอีก
มา
กันนะ มีโทรศัพท์ด้วยกระเป๋าตังค์ด้วย
เดี๋ยวคุณพลอยอย่าเพิ่งลุกนะคุณพลอยนะโยมไม่ต้องลุกอย่าเพิ่งลุกโยมอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวหลวงพ่อเสือไปหาโยมอีกโยมที่อยู่ข้างบนเข้ามาข้างในนี่เลยมาเปิดทางให้หน่อยแล้วกรรมการ เปิดทางให้โยมที่ยังไม่ได้รับน้ำมนต์จากอาจารย์แจ้หน่อยมาโยมเข้ามายืนเรียงนี่หน้ากระดานนี่เลยมา ยืนเรียงหน้ากระดานนี่เลยแล้ว โยมยืนเป็นแถวนะโยมนะยืนเป็นแถวนะ
เข้ามาใกล้ๆ
ถ้าเกิดไม่เป็นแถวนี่ ผมช่วยไม่ได้ยืนเรียงเป็นแถว ยืนเรียงเป็นแถวเลยเร็วเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว
ชอบมากเลย
เอามานี่ยืนเลยรอถ่ายรูป
เดี๋ยวพระอาจารย์พรมน้ำมนต์เสร็จก็จะเดินทางต่อ นะเดี๋ยววันนี้ อยู่กับหลวงปู่เสือแล้วกันหลวงปู่เสือ
คนท่านเยอะเลยไป
แจกพระนะ หลวงพ่อเสือนี่ก็เป็นอีกบรมอาจารย์นะบรมอาจารย์ของอาตมาภาพบอกได้เลยเรียนวิชามาจากหลวงปู่เสือ
แค่นั้นแหละค่ะ พุทโธทุกครับดิลูก
มา
ครับลูก
พุทโธ ยกมือไหว้ไหว้ดิไหว้ ไหว้ มือยอง
โยมค่อยๆปลดค่อยๆดึงครับโยม
โยม โยมเป็น
การขึ้นมาดูกันด้วยนะครับรูปเหมือนหลวงปู่สวงเดี๋ยวจะล่องหนซะก่อน
กรรมการยืนเฝ้าหน่อยแล้ว
คณะกรรมการไปไหนหมดไม่มาเฝ้านะแต่ก็เดินมือดีหยิบไปหรอก แถวนี้มือดีเยอะด้วย ใครจะหยิบมาต้องมาจับ นี่วันอุ้มฉันไปก่อนแล้วกัน เขาจะเอาฉันไปด้วยอะเจ๊
เดี๋ยว อย่าขวางทางนะโยมนะอย่าขวางทางอาจารย์แจ้นะโยมนะ